สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการวันนี้ที่นิด้าค่ะ รายการทอล์กโชว์วิชาการที่นำสาระความรู้นะคะ รวมถึงข่าวสารการพัฒนาต่างๆของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะคะ มาเล่าสู่ให้ท่านผู้ชมรับฟังกันค่ะ รายการอำนวยการผลิตโดยสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะ วันนี้ดิฉันดาวิสาศรีธัญรัตน์อาจารย์ประจำคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่กำลังเป็นที่สนใจในปัจจุบันค่ะ ในเรื่องของ sustainable development นะคะ หรือว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ แต่วันนี้ค่ะเราจะมาพูดกันนะคะ ในมุมมองของงานทรัพยากรมนุษย์นะคะ เนื่องจากวันนี้ค่ะคณะของเรานะคะ คณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ค่ะกำลังมุ่งเน้นนะคะในการให้ความสำคัญกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ วันนี้รายการของเรานะคะ ก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญพิเศษ 2 ท่านด้วยกันมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ค่ะ ท่านแรกนะคะ รองศาสตราจารย์ดรจิรประภาอัครบวรค่ะ ปัจจุบันนะคะ ท่านดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายรับรองมาตรฐานสากลนะคะ และอีกท่านหนึ่งค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอรนุช พฤฒิพิบูลธรรมค่ะ ปัจจุบันนะคะ ท่านดำรงตำแหน่ง รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นั่นเอง สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องเรียนว่าพูดคุยกันอย่างคนกันเองนะคะอาจารย์ค่ะ
<laughs> คุ้นเคยมาก
ดีค่ะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปกับเราตั้งแต่ต้นนะคะว่า
ค่ะ
sustainable development ในมุมของ HR คืออะไร
ค่ะ ก็เดี๋ยวอาจารย์อรนุชอาจจะช่วยเสริมนะคะ ถ้าพูดถึง sustainable development เนี่ยอย่างที่อาจารย์ดวิสาพูดถึงนะคะว่าทั้งสถาบัน เราเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะเพราะว่าคงเห็นจากปัญหาปัจจุบันว่าการพัฒนาในหลาย ๆ ศาสตร์เนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนได้นะคะทีนี้พอย้อนกลับมาเนี่ยในลักษณะของคณะเองเนี่ยฐานรากเนี่ยของการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยเราก็ยึดตามแนวคิดนะคะเอาทฤษฎีหลักๆเลยนะคะอาจารย์นะที่เรามักจะใช้กันในคณะเราเองเนี่ยนะครับซึ่งเป็นทฤษฎีด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยที่เรียกว่าเก้าอี้3ขานะซึ่งก็ต้องขอยกตัวนี้นะคะให้กับ professor Swanson นะคะซึ่งเป็นคนเริ่มต้นคิดนะคะทฤษฎีนี้ตั้งแต่ ย้อนกลับไปประมาณ 1992 1995 มาแล้วก็มีพัฒนาการของตัวโมเดลเนี่ยมาโดยตลอดนะคะวันนี้แนวคิดตัวนี้เนี่ยนะมันนำมาสู่ความยั่งยืนยังไงนะคะก็พอหลายคนเนี่ย ถ้านึกถึงด้านทรัพยากรมนุษย์ทฤษฎีกลุ่มแรกที่มักจะพูดถึงก็คือมักจะอาจจะนึกถึงจิตวิทยานะคะ ซึ่งก็ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งขาเอางี้ก่อนนะคะเป็นหนึ่งขาของ Three Leg Stool หรือว่าเก้าอี้3ขา แต่อีก2กลุ่มทฤษฎีเนี่ยที่มันถูกเข้ามาใช้แล้วก็ นำไปสู่การมองอย่างความยั่งยืนเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มทฤษฎีแรกก็คือเรียกว่า system theory นะคะก็คือกลุ่มทฤษฎีที่เป็นทางระบบนะคะกับอีกขาหนึ่งนะคะเป็นขาที่ 3 ก็คือ economics นะคะ คราวนี้ถามว่าตัว system เนี่ยการมองในเชิงระบบเนี่ยมันนำมาสู่ความยั่งยืนอย่างไรนะคะวันนี้เราคงมองกลับไปที่ว่า วันนี้ถ้ามอง system เป็น input process output outcome impact
ค่ะ
หลายองค์การวันนี้ก็อาจจะใช้แนวคิดนี้ในการวางผลประกอบการของบริษัทขององค์การเราเองในเชิงของ performance ที่เป็น output outcome นะ หากแต่แนวคิด system แบบนี้ถ้าไม่กลับไปพิจารณาว่าเอ้ย มันไอกระบวนการใช่ไหมคะ input process เนี่ยจะนำมาซึ่ง output outcome นะผลผลิตกับผลลัพธ์เนี่ยที่ จะตอบโจทย์อนาคตไหม นะดังนั้นทฤษฎีอีกตัวหนึ่งที่ถูกนำเข้ามาใช้ในภายใต้ทฤษฎีระบบเนี่ยจะเป็นเรื่องของการคิดเชิงอนาคต เป็นมุมมองเชิงอนาคตใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เป็นเรื่องของ future theory นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในมุมมองตรงนี้คือไม่ให้มองใน timing ปัจจุบัน คือ system ตัวนี้ไม่ได้วิ่งอยู่ในแค่ timing ปัจจุบัน แต่ต้องเป็น system ที่จะตอบโจทย์ในภาพอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเชิญชวนว่าถ้าองค์กรไหนทำเรื่องของการพัฒนาคนอยู่นะคะแล้วเพื่ออยากเห็นผลประกอบการของธุรกิจดีนะก็อย่าเห็นผลประกอบการเพียงระยะสั้น นะคือเป็น output ระยะสั้นๆ
ใช่
ใช่ไหมคะแต่ต้องเห็นผลประกอบการเนี่ยว่าแล้วในอนาคตเนี่ยนะ ผลตรงนี้มัน จะยังคงอยู่ไหมนะคะหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปไหมนะกับอีกกลุ่มอีกตัวทฤษฎีหนึ่งของทฤษฎีระบบ ก็จะเป็นเรื่องของ chaos theory ซึ่งก็เข้ามาเหมือนกับ เตือนว่าแม้ว่าเราจะ plan นะว่ามี input process output อย่างนี้ แต่ถามว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันจะออกดอกออกผลเหมือนกันทุกครั้งไหมที่เราใส่ input process เข้าไป นะเพราะว่าสภาพแวดล้อมเปลี่ยน ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยมันก็มาเตือนเราในฐานะที่เป็น นักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนาะ
ค่ะ
ว่าเวลาเราทำอะไรไปเนี่ยเราคงต้องอยู่ร่วมกับ environment
ใช่
สภาพข้างนอกซึ่งมันไม่ static อะนึกออกไหมมันมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา แล้วก็ยากแก่การที่จะควบคุม บางครั้งควบคุมไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แต่ ก็ต้องนำตัวนี้เข้ามา ในการดีไซน์ใช่ไหมคะ
ยิ่งปัจจุบันเปลี่ยนเร็วซะด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะนะคะที่เขาเรียกว่า VUCA world ใช่ไหมศัพท์ตอนนี้เขาใช้คำว่า VUCA world ซึ่งเป็นทั้งเรื่องของความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความไม่แน่นอนอะไรต่างๆอันนี้ อีกกลุ่มหนึ่ง นะคะซึ่งเป็นกลุ่มทางด้าน economics ก็น่าสนใจเพราะว่า ขาของ economics เนี่ยถ้าหลายคนคิดถึงทฤษฎีแรกคงนึกถึง human capital
อืม
ใช่ไหมก็คือพูดถึง ทุนมนุษย์ นะคะซึ่งก็เรามองเรื่องการสั่งสมทุนมนุษย์ โดยการให้การฝึกอบรมนะพัฒนา ใช่ไหมคะเพื่อหวังว่าเขาคนนี้จะเป็น assets ให้กับองค์การ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็คงทราบดีว่า ยิ่งให้ทุนไป แต่ไม่มีวิธีการที่จะดึงทุนนั้น
อืม
กลับมาใช้กับบริษัทหลายคนก็ออกไปใช้ทุนที่อื่น
ใช่ถูกต้อง
<laughs> นะมันก็เราก็จะพูดกันเสมอเวลาพูดคุยในเรื่องนี้บอกว่า ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องการจัดการในองค์การเหมือนกันว่าเวลาพัฒนาคนไปแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมองตัวที่จะทำยังไงให้เขาเนี่ยเกิดทุน ได้ในองค์การเรา คราวนี้มันมาเชื่อมยังไงกับความยั่งยืน นะ
ตรงนี้มองว่าถ้ามองในเชิงระบบนะคะ แล้วก็เชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ชมลองมองในภาพข่าวปัจจุบัน
อืม
ทุกวันนี้ค่ะ
อ่า
ในหนังสือพิมพ์วิทยุในสื่อโทรทัศน์ในอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยจะเห็นถึงเรื่องของ ธุรกิจที่มันไม่ยั่งยืน
อืม
นะคะที่มันไม่เชื่อมโยงกับ environment โดยรวมใน context บริบทโดยรวม เรามองเห็นชัดมากมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น SME ขนาดเล็กเนี่ย เมื่อมองถึงผลประโยชน์ในระยะสั้น แล้วก็ไม่มองถึง stakeholders อื่นๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นชุมชนที่อยู่รอบๆข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าภายในภายนอกเนี่ยหรือว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นนะคะของ
อืม
องค์กรเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มองถึงเรื่องของการอย่างที่อาจารย์แตนว่าคือเรื่องของอนาคตนะคะถ้ามอง
ค่ะ
profit ระยะสั้นตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นภาพข่าวอยู่เรื่อยๆเลยค่ะว่าก็จะมีประท้วงมีเรื่องของการ
อืม
complain นะคะเรื่องของ product เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
เห็นได้ชัดเจน เลยอยากจะให้มองภาพในเชิงระบบว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่จุดใดจุดหนึ่งนะคะแต่ว่ามันเกิดขึ้นเป็นภาพรวมของทั้งระบบ
อืม อ่า
แล้วมันยังมาเชื่อมโยงกับเรื่องของทางเศรษฐศาสตร์ เรื่องของ scarce resource
อืม
นะคะต่างๆเนี่ยเรื่องของ chaos theory ที่อาจารย์ตาลพูดนี่ใช่เลยนะคะคือส่วนหนึ่งของ chaos theory เนี่ยถ้าจะมองให้ชัดเจนนะคะ ว่ามันคืออะไร คนไทยเนี่ยบอกว่ามันคือทฤษฎีความอลวนนะคะมีคนตั้งชื่อให้นะคะ
<laughs> โอลวนนะโอละเวง
ว่าทฤษฎีการอลวนอลเวงนะคะเหมือนกับที่เขาบอกว่าผีเสื้อขยับปีกอะค่ะอาจารย์แตนนะคะผีเสื้อขยับปีกเนี่ยที่บราซิลเนี่ยมันจะเกิดทอร์นาโดที่เท็กซัสได้หรือเปล่า
อ่า อ่าสะเทือนไปทั้งโลก
สะเทือนไปทั้งโลก ตรงนี้เนี่ยภาษาไทยเนี่ยน่าจะใช้คำว่าน้ำผึ้งหยดเดียว
<laughs> โอ้โห
ใช่ไหมคะน้ำผึ้งหยดเดียวได้ไหมทีนี้ถ้าลองคิดถึงว่าเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในโรงงานอุตสาหกรรม
อืม อืม
ถ้าเกิดเราไม่มองในภาพระบบไม่ดูในเชิงระบบนะคะแล้วปล่อยให้มันขยายตัวขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะคะมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่มัน
อืม อืม
control ไม่ได้นะคะ
อืมอืม
อันนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยในทฤษฎีที่อาจารย์แตนพูดแต่ส่วนตัวก็มองว่า
อืม อืม
ทฤษฎีอันเนี้ยของสวานสันเนี่ยนะคะ three legged stool เนี่ยมันเอามาปรับใช้ในโลกทุกวันนี้ได้ดีจริงๆ แต่พอมาพูดถึงประเทศไทยเราเนี่ยมันมีทฤษฎีที่เป็นทาง Oriental อีกหลายทฤษฎีเหมือนกันนะอาจารย์แตนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะที่มัน
อืมอืมอืม อืม
ค่ะ
อืม
จะสะท้อนถึงเรื่องของความยั่งยืนหรือว่าเรื่องทฤษฎีทาง
ค่ะ
ศาสตร์ญี่ปุ่นจีนทาง
อืม
ตะวันออกไกลเนี่ยที่มักจะมองในเรื่องของความยั่งยืนอ่ะคือ คนจีนคนญี่ปุ่นคนเกาหลีเนี่ยไม่ได้มองแค่ profit ระยะสั้นใช่ไหมคะถ้าเป็นลักษณะของความเป็นขงจื้อมากๆนะคะ
เขามองยาวกว่า อืม
ก็จะมองในภาพยาวตรงนี้น่าสนใจศึกษา นะคะแล้วเราก็นิด้าเราเนี่ย
ค่ะ
พยายามที่จะรวมศาสตร์คือ integrate ทั้งเรื่องของทางตะวันตกและทางตะวันออกนะอาจารย์แตนพูดถึง
อืม ใช่ค่ะ
นะคะ
เวลาพูดถึงทฤษฎีเหล่านี้นะ
ใช่
ทำให้เกิดความรู้สึกว่าจริงๆทฤษฎีตะวันออกเนี่ย
ค่ะ
มีความ สมบูรณ์ในตัวมันเนี่ย
ค่ะ
เหมือนจะมากกว่าทฤษฎีทางตะวันตกหลายๆตัว
แล้วก็ค่อนข้างจะ context fit
เออ
ใช่ไหมคะเหมาะกับทางตะวันออกของเรา
เออ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ integrate อย่างที่อาจารย์อรนุชพูดถึงเลยว่ามัน integrate เนี่ยหลายๆทฤษฎีเข้าไปอย่างเวลาเราสอนเรื่องกลุ่ม
ค่ะ
economic theory เนี่ยเราก็จะพูดอีกสองทฤษฎีใช่ไหมนอกจาก human capital ที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงก็คือ
ค่ะ
เรื่องของทฤษฎีที่เป็น scarce resource
Scarce resource
ค่ะ
theory ซึ่งทฤษฎีนั้นแบบเฮ้ยทรัพยากรมันขาดแคลนอะ
อืม
เราต้องใช้ให้มันแบบเป็นไงคุ้ม
คุ้มค่าที่สุด
คุ้มค่า
ค่าที่สุดถูกไหมคะซึ่งบางทีวันนี้เนี่ยจะเห็น
ใช่
practice เลยนะคะอาจารย์
ใช่
ในหลายองค์การก็คือว่า HR เนี่ย เป็นไงเพิ่ม productivity ได้
อืม
นะเพิ่มยอดขายได้
ลด cost ลด waste
นะ เพิ่มกำไรให้ได้แต่คนห้ามเพิ่มนะ ซึ่งก็เป็นแนวคิดที่ถูกนะก็คือมันต้องไปปรับกระบวนการปรับอะไรเพื่อให้คนไม่เพิ่มแต่หนักกว่านั้นอีกตอนนี้ก็คือความรับผิดชอบต่อคนก็คือ
ค่ะ
outsource เพื่อไม่ให้เป็นพนักงานประจำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
นะคะ
ค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยมันต้องกลับมาอยู่บนฐานของบริบทแล้วก็ความสมดุลที่ยั่งยืนเพราะ
อืม
ค่ะ
ท้ายที่สุดเนี่ยบางทีคุณก็จะเจอกับภาวะที่พอเขามีที่อื่นที่มา permanent เขาก็ไป
อืมใช่
ถูกไหมฮะเพราะว่าคุณไม่ได้ให้ความมั่นคงในงานกับเขาอะนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
มันเป็นอะไรที่ เนี่ยตัวหนึ่งทฤษฎีเนี่ยมันไม่ได้ take care ภาพของ sustainable ทั้งหมดนะแต่เนื่องจากพอกลุ่มทฤษฎี
อืม จริง
economic เนี่ย ดร.สวอนสันก็ propose อีกทฤษฎีหนึ่งถูกไหมคะก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
sustainable
ถูกต้องค่ะใช่
development เนี่ยเข้ามาบอกว่าถ้าจะใช้ก็ต้องใช้ในมุมมองอย่างยั่งยืนด้วย
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่เราก็ใช้กันอยู่นะอาจารย์เรื่องของไอ้
ค่ะ ค่ะ
sustainable development ซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นักศึกษาทุกคนเข้ามาก็ต้องปูพื้นด้วย
ใช่ใช่
ทฤษฎีเหล่านี้ทั้งหมด
อาจารย์แตนมองด้วยไหมคะว่าอีกขาหนึ่งที่เป็น psychology เนี่ยมันเข้าไปเสริมในเรื่องของ motivation ของคนที่จะ sustain business เนี่ยมากน้อยแค่ไหนคือบางทีคนไม่มีแรงจูงใจหรือมองไม่เห็นภาพนะคะ
อืม อืม
ว่า สิ่งที่ทำไปเนี่ยมันจะได้ประโยชน์อะไรม
อืมั
น expect อะไรได้อะถ้าเราทำแบบนี้อะเพราะว่าผลประโยชน์ระยะสั้นเนี่ยมันจูงใจไง
อืม
ใช่ไหมคะแต่การที่เราจะ save environment
อืม
ให้ลูกให้หลานเราเนี่ยเรา
ไม่รู้เมื่อไหร่อืม
ไม่รู้อ่ะเรามองไม่เห็นภาพอ่ะจะทำยังไงที่จะเอาเรื่องของ
อืม
OB เรื่องของ psychology เรื่องของตรงฐานตรงนี้นะฐานในใจเราเนี่ยของมนุษย์เราเนี่ยเข้ามาที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยเกิดความตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาอย่างยั่งยืน
อืม อืม อืม
ไม่ใช่จูงใจแค่ให้มี
ใช่
performance ที่สูงอย่างเดียว แต่ว่า
ค่ะ
อืม
จูงใจยังไงให้เขามีความรับผิดชอบ
ใช่
ต่อสังคมแล้วก็ต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม อืม อ่าฮะ
คือการสร้างจิตสำนึกนะคะ
จริงๆงานทรัพยากรมนุษย์เต็มๆเลยนะคะใช่ไหมคะ
ค่ะ <laughs> ก็เลยอาจารย์ทั้งสองท่านคงเห็นว่าแบบเวลาพูดคุยกับนักศึกษาปัจจุบันเนี่ยก็จะรู้เลยว่าการมองในภาพ
ค่ะ
ระยะยาวเนี่ยนะหรือผลตอบแทนระยะยาวหรือผลที่จะเกิดขึ้นระยะยาวเนี่ย
อืม
มันน้อยลงมาก
ค่ะ
นะจนตัวเองตอนนี้อันหนึ่งที่ใช้อยู่แล้วก็อยากเชิญชวนหลายๆบริษัทนะว่า เวลาทำ orientation อะไรสำหรับเด็ก
ค่ะ
แรกเริ่มเข้ามาใหม่เนี่ยอยากให้ลองทำ
อืม
life strategies
อื
คือเหมือนกับชวนเขาคิดอะ
ม เออ
ว่าวันเนี้ยชีวิตคุณเพิ่งเริ่มเข้ามาทำงานเนี่ยเคยคิดไหมว่าจะต้องออม ยังไงเท่าไหร่เพื่อจะ
อืม
take care
ค่ะ
ไออีก20ปีหลังเกษียณอ่ะยกตัวอย่างนะอยู่60เนี่ยมันก็เป็นมนุษย์เงินเดือนไปได้นะแต่หลังจากนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
life span มันเกินกว่าที่เราเคยเป็นถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จะใช้ชีวิตยังไงหลังจากนั้นถ้าคุณไม่รู้จักออมในปัจจุบันหรือ ภาพที่คุณอยากจะเห็นชีวิตอย่างสมดุลไม่ใช่มีแต่รายได้อย่างเดียวมีความสุขกับการใช้ชีวิตยังไงสุขภาพอะไรต่างๆเนี้ยคือตอนนี้พยายามเวลาสอนนักศึกษานะหรือว่าไปทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
orientation กับหลายๆองค์การเนี่ยก็อยากชวนคนให้คิดอนาคตนะอาจารย์
จริงอาจารย์คือสิ่งที่เรามองเนี่ยมันไม่ใช่มองแค่ระดับองค์การนะแต่มันต้องมองถึงระดับ individual คือระดับปัจเจกคนปัจเจกชนอะ
แต่พอคนคิดได้ไงมันจะชวนให้องค์การคิด
ใช่ มัน
ไปในมุมนั้นแต่ถ้าตัวเองยังไม่เคยคิดกับตัวเอง
ถูกต้อง ค่ะ
ตัวเองยังเป็น short vision อยู่มันจะไปคิด
ใช่
long vision อย่างองค์การมันเป็นไปไม่ได้
ใช่ แต่สิ่งที่อาจารย์ตาลพูดประเด็นนี้น่าสนใจนะคะเรื่องของการออมเนี่ยตอนนี้สถิติเนี่ยคิดว่าการออมของคนไทยเนี่ยแทบจะต่ำที่สุดในอาเซียนเลยนะ
โธ่
ก็ได้มุมมองนะคะที่น่าสนใจเกี่ยวกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะในมุมมองของงานทรัพยากรมนุษย์ค่ะ ปีนี้ค่ะคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ก็มีงานประชุมวิชาการภายใต้ธีมนี้เลย ภายใต้หัวข้อนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์คะเราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะที่จะต้องคุยให้ท่านผู้ชมฟังค่ะถึงงาน conference หรือว่างานประชุมวิชาการตัวนี้นะคะ เราเรียกงาน conference นี้ว่าเป็นการประชุมวิชาการระดับชาติและระดับนานาชาตินะคะ The Sixth International Conference on Human Resource and Organization Management and Development ค่ะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า HROMD 2015 นะคะ อาจารย์ขาขออนุญาตนำเรียนคุยเรื่อง หัวข้อหลักของงาน ซึ่งเราตั้งใจเลยว่าต้องเป็นเรื่องของ sustainability นะคะ หัวข้อหลักของเราปีนี้ใช่ไหมคะ ขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์ เนื่องจากท่านอาจารย์ทั้งสองท่านก็มีบทบาทสำคัญในการจัดงาน conference นี้ด้วยนะคะท่านอาจารย์จิรประภา ท่านดำรงตำแหน่ง Chief Editor ของ Proceeding นะคะ ส่วนท่านอาจารย์อรนุชค่ะ ท่านดำรงตำแหน่ง Conference CEO นะคะ วันนี้ได้โอกาสดีขออนุญาต
ค่ะ
เรียน คุยเรื่องนี้ด้วยเลยนะคะอาจารย์ค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ อยากให้อาจารย์เล่าถึงธีมงานให้กับท่านผู้ชมฟังสักนิดนึงเผื่อท่านใดสนใจเข้าร่วมงานกับเรานะคะ
ค่ะด้วยความที่เราคุยกันถึงเรื่องของ sustainability ค่อนข้างเยอะเราก็มานั่งทำโจทย์กันนะคะว่าเราจะ จัด conference ระดับนานาชาติ แล้วก็ระดับชาติด้วยกันเนี่ยยังไงที่จะสะท้อนถึงความเป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างยั่งยืนนะคะ เราก็คิดขึ้นมาได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีconcept หนึ่งนะคะที่น่าสนใจคือ 3P หรือว่า 3P ซึ่งในทาง marketing เนี่ยจะนำมาใช้ในลักษณะของการ บริหารพัฒนา คนคือ people ใช่ไหมคะเรื่องของ planet นะคะคือเรื่องของโลก แล้วก็เรื่องของ performance เรื่องของ profit ขอโทษค่ะ เรื่องของ profit คือเรื่องของผลกำไรนะคะ แต่ทีนี้เราคิดว่าในการที่นำ ธีมนี้เนี่ยมาใช้ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเราอยากจะปรับนะคะ แล้วก็เพื่อให้ conference เนี่ยมันน่าสนใจ เราก็เลยตั้งชื่อค่ะว่า 3P plus นะคะ 3P plus for sustainability นะคะ ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วตัว 3P เนี่ยแล้วก็ plus อีก P หนึ่งเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ
อืม
นั่นก็คือแน่นอนที่สุดเลยต้องมี people แน่ๆนะคะ นั่นก็คือการ พัฒนาคนนะคะสองคือ performance performance ก็คือเรื่องของศักยภาพเรื่องของ ความสามารถต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของ planet ซึ่งขาดซะไม่ได้เลยนะคะอันนี้จะทำให้เรามองเห็นภาพรวมที่ว่าเราเนี่ยจะพัฒนาคนที่อยู่ใน planet นี้ยังไง ให้มีความสอดคล้องกับ ธรรมชาตินะคะกับการพัฒนาไม่ใช่คนแค่ในประเทศไทย แต่ว่าคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือในระดับ นานาชาตินะคะสุดท้ายเนี่ยแล้วเนี่ยเราก็จะมี plus อีกตัวหนึ่งเข้ามา คือเรื่องของ principle นะคะคือเป็นตัว plus นะคะว่าสิ่งต่างๆที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันก็อยู่ในกรอบความคิด ที่ มันคงจะต้องเป็นเรื่องของความยั่งยืนอะ
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะว่าจะพัฒนายังไง พัฒนาเนี่ยมันมีหลายมุมมอง มีหลาย dimension แต่พัฒนาให้มันยั่งยืนเนี่ยทำยังไงนะคะ
อืม
แล้วเราก็เลยเชิญผู้รู้นะคะ เราอยากจะเรียนเชิญ ทั้ง scholar และ practitioner คือเรื่องของ ทั้งเรื่องของวิชาการและเรื่องของ
นักปฏิบัติด้วย
นักปฏิบัติเนี่ยมาร่วมใน conference นี้ของเรา
ค่ะซึ่งในงานประชุมวิชาการขาดไม่ได้นะคะก็คงต้องมีการนำเสนอผลงานวิชาการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ความคิดเห็น
อืม
ใช่ค่ะ
กันแต่ว่าทราบมาว่างานของเราเราก็เตรียม อะไรพิเศษไว้มากกว่านั้นเพราะเราอยากจะให้มันเกิดการเชื่อมโยงระหว่างภาควิชาการและภาคปฏิบัตินะคะอยากจะขอรบกวนอาจารย์เล่าเพิ่มเติมสักนิดนึงค่ะทั้งสองท่านว่าเราเตรียมอะไรเป็นพิเศษไว้อีกในงานประชุมของเราค่ะ
ใช่ คืออย่างที่อาจารย์จิรประภาพูดเมื่อตะกี้เนี่ยนะคะที่เรามานั่งคุย discuss กันเรื่องของ three legged stool หรือว่าเรื่องของทฤษฎีทางด้านบริหารพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะคะหัวข้อหรือว่า streams ที่เราตั้งไว้เนี่ยเราพยายามตั้งให้สื่อ ถึงทฤษฎีต่างๆนะคะที่มีอยู่ในเรื่องขององค์การเรื่องของการพัฒนาคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยกตัวอย่างเช่นนะคะeconomics เนี่ยเรื่องของทางเศรษฐศาสตร์เนี่ย stream ที่เรามีก็อย่างเช่น innovation management and technology for the digital society นะคะถ้ามองว่า digital society เนี่ยเป็นเทรนด์ที่กำลังมานะคะเรามีstream
อืม
เช่น human capital and performance issues in HROD นะคะ strategic HR D HRM แล้วก็ OD นะคะถ้าไปทาง system theory เนี่ย streams ที่เราตั้งไว้ก็อย่างเช่นนะคะ National HRD and Globalization Issues คือมองภาพรวมทั้งเรื่องของHRD ระดับชาติแล้วก็ระดับโลกนะคะ เรื่องของทาง education เรื่องของเศรษฐศาสตร์ เรื่องของ sociology เนี่ยเราเปิดกว้างนะคะ stream ที่เกี่ยวข้องกับ psychology เราก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น learning and development for example นะคะ เรื่องของ workplace society เรื่องของ human psychology and behaviors นะคะ เราพยายามที่จะเปิดให้มันกว้างไว้เพื่อที่
ค่ะ
อืม
practitioners นะคะ นักปฏิบัติแล้วก็นักวิชาการ นักศึกษา คณาจารย์ที่สนใจจากสถาบันอื่นเนี่ยจะได้ส่ง paper เข้ามานะคะหรือว่าถ้าไม่ได้ส่ง
ค่ะ
paper เข้ามาเนี่ยก็จะมาสมัครแล้วก็มาฟังจากเรานะคะ เราก็จะมี keynote ที่น่าสนใจมาก
อืม
ๆ เลยอาจารย์นะคะไม่ว่าจะเป็น
อืม
UN Director เป็น HR Director ของ UNESCAP
ค่ะ
ดรเจมส์แบรดลีย์นะคะที่จะให้เกียรติมาพูดให้เราฟังในธีมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
อืม
planet นะคะจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
challenges ต่างๆ เรื่องของความท้าทายต่างๆ ที่มนุษยชาติเราเนี่ยนะคะจะได้เผชิญโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
HR practitioner นะคะจะได้เจอในศตวรรษนี้นะคะ ต่อไปเรามีคุณมีชัยวีระไวทยะค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งท่านเป็น activist ที่เก่งมาก ๆ เลยนะคะในสายตาของดิฉัน
อืม
แล้วก็เป็นนักวิชาการ แล้วก็เป็น
อืม
อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยที่ฉันจะมาแชร์ในส่วนของ
อืม
principle in HROD นะคะ
อืม ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะเรียกได้ว่ามีทั้งมุมของ planet แล้วก็มุมของ
ใช่
principle นะคะเรียกว่าเราเชิญผู้ที่มีคุณูปการทางด้าน
ค่ะ
HR
ใช่ค่ะ
ทั้งกับโลกแล้วก็ทั้งกับประเทศไทยเลยนะคะ
อืม อืมขอเสริมในมุม Planet นิดนึงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตามที่ทำการศึกษาเรื่อง HR Trends เนี่ยจะพบว่าเรื่องของบทบาท HR ด้าน social contributions นะซึ่งเรา
ค่ะ
ค่ะ
รับ paper ด้านนี้ด้วยนะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้หลายคิดว่าหลายหลายแห่งก็
social contribution
ทำเรื่องของCSR เรื่องของอะไรซึ่งกลายมาเป็น
ค่ะ
ค่ะ
role หนึ่งของ HR
ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตัว Planet ก็จะแตะในมุมนั้น
อืม
แล้วก็มีหัวข้อนี้ให้รับ paper ด้วย แล้วก็
อือฮึ
เป็นการแลกเปลี่ยนกันในเรื่องประเด็นนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
เรียนรบกวนให้อาจารย์ทั้งสองท่านฝากอะไรสักเล็กน้อยนะคะให้กับท่านผู้ชมที่อาจจะสนใจงาน conference หรือว่างานประชุมวิชาการของที่คณะค่ะ
ค่ะสำหรับตัวเองนะคะซึ่งรับผิดชอบด้านของ ตัวบทความนะคะก็อยากเรียนว่าบทความเนี่ยเรารับทั้ง
อืม
ไทยและภาษาอังกฤษนะคะก็รีบส่งมาได้เลยตอนนี้หน้าเว็บไซต์เปิดแล้วนะคะก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของคณะได้นะคะแล้วก็
ค่ะ
อืม
อยากจะเชิญชวนกลุ่ม practitioners เนาะ
ค่ะ
อืม
ผู้ปฏิบัติงานวันนี้ทำ
ค่ะ
เป็นนักปฏิบัติที่จะ effective มากแล้วก็ ชาญฉลาดมากเนี่ยต้องใช้วิจัยแล้วนะคะวันนี้เพราะว่ามันจะตอบคำถามหลายอย่างที่ท่านอาจจะ
ใช่ ใช่
trial and error อยู่นะลองผิดลองถูกเนี่ยจะลองมาหัดใช้วิจัยดูก็อยากจะเชิญชวนตรงนั้น
ค่ะ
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 นอกจากนี้เนี่ยเรายังได้เรียนเชิญ practitioners มาร่วมเป็น panel ด้วยนะคะเพื่อที่จะให้เกิดการเชื่อมโยงกันระหว่างนักวิชาการกับนักวิจัย
ค่ะ
เรามองว่าสำคัญมากนะคะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านยังมีความรู้สึกว่า sustainability มันเป็นเรื่องไกลตัวหรือว่ายังไม่ชัดเจนอ่ะอยากจะเชิญชวนให้มาร่วมฟังนะคะร่วมกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ
ที่เรามีเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมี leadership circle เรื่องของ campus tour เรื่องของ tutorial session นะคะสำหรับนักศึกษาปริญญาเอกนะคะอยากจะมีหลายกิจกรรมที่น่าสนใจเลยนะคะอยากจะให้มาลองฟังนะคะเปิดหูเปิดตาเปิดใจในงาน <laughs> นะคะInternational Conference อันนี้ของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านอย่างมากนะคะท่านผู้ชมนะคะที่สนใจเข้าร่วมงานประชุมวิชาการระดับชาติและระดับนานาชาติ HROMD 2015 นะคะขออนุญาตเรียนข้อมูลเพิ่มเติมสักเล็กน้อยค่ะงานจัดขึ้นในวันที่ 9-11 กันยายนที่จะถึงนี้แล้วนะคะสำหรับบทความวิชาการนะคะที่จะส่งเข้าเพื่อนำเสนอบทความใน conference นะคะสามารถส่งได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะจนถึงวันที่ 25 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะก็สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมค่ะท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ http://www.hrd.nida.ac.th นะคะ /hromd 2015 นะคะสามารถติดต่อได้ที่ 027273474 ถึง 79 นะคะในวันและเวลาราชการค่ะวันนี้นะคะรายการของเราค่ะก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ เป็นที่น่าเสียดายจริงๆค่ะวันนี้เราไม่ได้มีเวลาคุยกับท่านอาจารย์ทั้งสองมากกว่านี้นะคะจริงๆมี issue ที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะรองศาสตราจารย์ดร.จิรประภาอัครบวรนะคะและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรนุช พฤฒิพิบูลธรรมเป็นอย่างสูงนะคะที่วันนี้ค่ะท่านสละเวลานะคะจากภารกิจมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะท่านผู้ชมสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารวิชาการต่างๆนะคะรวมถึงข่าวสารการพัฒนาต่างๆของ
ค่ะ
NIDA นะคะได้ผ่านทาง www.nida.ac.th เช่นเดิมนะคะหรือถ้าสะดวกเป็น Facebook Fanpage นะคะ NIDA Thailand ค่ะ กลับมาพบกับรายการวันนี้ที่ NIDA ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะพวกเราทั้ง3คนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนและพวกเราค่ะรอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะทุกท่านอยู่ที่งาน Conference HROMD 2015 ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ